หวีสวยเลยอีดอก
สวยปะ
นะสวยเลยเอามาแล้วเหรอ <laughs> ไม่ได้ดู
ฮะ เปิดไปแล้ว สวัสดีครับทุกคน
ทำไมเธอเหงื่อแตกอะไรเธอร้อนอะไรเนี่ย
ไม่รู้สิ มันไม่โดนนะแอร์อะ
ก็ฉันกลัวมันจะโดนเธอเยอะฉันก็เลยปรับลงไปนี่ไง
เออ นี่แหละ
เธอร้อนรุ่มอะไรหรอ
ใช่ ฉันถ่ายทอดสดแล้วฉันร้อนรุ่ม
หรอเธอถ่ายทุกวันนะเธอไม่น่าจะเขินอะไร
อืม อะไร <laughs> ที่ฉันถ่ายทุกวันจริงๆเหรอเนี่ย ฉันไม่รู้ตัวเลยนะ
หรอ
ทุกคนผมถ่ายทอดสดทุกวันไหมครับ สวยปังมากค่ะ อยู่ไหนครับ อยู่ บ้านช่างแต่งหน้าครับผม
เปลี่ยนโบให้จะได้สวย
เออ ขอบคุณครับ วันนี้ไปเจอกันได้นะครับ ที่สวนลุมพินี ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันหรือเปล่านะ ผมไปทำอะไรผมก็ ยังไม่รู้เลยครับ วันนั้นพี่สาวหนูเจอพี่ยูโรด้วย วันละหลายรอบค่ะ ทุกวันเลย ทุกวัน อืม มาลุกน่ารักเลย รอดูคืนนี้ใจสั่นมาก
คืนนี้หรอ
อืม
อีกหลายตอนนะเขาจะจบอีกหลายตอน
อ่ะพรุ่งนี้จบแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
ดูก็รู้ว่าติดตามจริงๆเห็นไหม
อืม อืม โบ สวัสดีจ้าคุณพ่อ สวัสดีจ้าคุณลูก
ลงบนนี้ ใส่สูทเหรอ
อืม
ก็ต้องเนียบเนียบปะ
สูทตัวใหญ่
อ๋อ oversize
สูทสูทว่าไซส์สีน้ำตาลอะไรเงี้ย
เป็นแบบ เป็นเกาๆอ่ะ
อืม
อยากทำผมอะไรอ่ะ
อะไรดีอ่ะ ไม่รู้ มาจุกไหมล่ะ
โนพักพัก
เอาทรงผมอะไรดีครับทุกคน ห้ามบอกว่าผมรักคุณนะ มันเก่าแล้ว
เออมีคนเล่นไปแล้วเหรอ
<laughs>
หรือเขาเล่นทุกวัน
เขาเล่นกันทุกวัน สวัสดีค่ะกิฟน่ารัก ขอบคุณครับ พ่อน่ารักมาก ชอบทรงผมแบบคุณกษะ เอาทรงผมแบบคุณกษะไหม ได้ไหม ก็เนี่ยก็ทำประจำอยู่แล้วนี่
ก็ทำอยู่แล้ว
รับด้วยอะไร
ใช่
พี่ตั้มขอมาเหรอ พี่ตั้มพี่ตั้ม
ทำไมมันจะฝากฝังอะไรหรือเปล่า
อืม
มันจะยังไงเดี๋ยวเล่ามาดิ
ส้ม
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ยูโรยูโร
ขอโทษครับผมนึกว่าเห็นกล้องมาหา
เปล่าเปล่า
ฝากบอกเขาด้วยว่ารักเขา
อ๋อพี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องพี่แปะป้องอ่ะมีพี่แปะป้อง
ครับ
พี่ก้อง
ฝากบอกด้วยว่าเขา
พี่ต้องสวัสดีครับ โอ้ยช่างใหญ
มีน
ช่างใหญ่่เออบอกให้มางานก็ไม่ยอมมานะ
ทั้งใหญ่ เปล่า
โอ้ยงาน
หมายถึงตัวใหญ่เปล่า
งานหลายคนเขาไม่มาหรอกปกติเขาแบบ งานแบบต้องแบบเบอร์เดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่อยาก
โอ้โห
ร่วมกับใครหรอก
โอ้โหเวอร์
รุ่นคนดูเยอะด้วย
นี่ไงก็ต้องแต่งเดี๋ยว
อะไรอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ไง
หล่อมากดูดิขนาดทำหน้าเฉยๆยังหล่อเลยอ่ะ โอ้โหนี่เดินมาหรือว่าลอยมา
ฮะทำไมอ่ะ
นี่เดินมาหรือว่าลอยมา เป็นแบบพระเจ้าไงมันเดินไม่ได้มันต้องลอยมา
อายเขาด้วยอายเขาด้วยคนเยอะอายเขาด้วย
อายเขาเหรอ
เอออาย
<laughs> คนเยอะ
เข้มเงียบเลยนะคนเยอะเงียบเลย
ทำผมทรงอะไรวันนี้
อ่ะ
แจ็คสัน
ได้เท่านั้นแหละ จะรอดู
โอเคนะ
แจ็คสัน แจ็คสันเยือนเยือนเยือนไทยเดี๋ยว
ไมเคิลแจ็คสันบอกไม่ดีอ่ะ
เป็นคาแจ็คสันเหรอ
ทำไมท่านแจ็คสันอะ
ดู
กินโชไม่ อะไรนะ
ให้ป๋าสอนหนู
น้องยังปัญหา
<laughs>
ไม่ได้ถามป่าได้
โอเคเดี๋ยวไว้สอนนะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวไว้บอกกัน
ได้เดี๋ยวป่าบอก
ไปแล้ว
โอเค ได้นะส่งแจ็คสัน
ทรงไหนก็ไม่รู้นะแจ็คสันอะพูดไปก่อนเพราะว่า
ไม่มีคอมเมนต์บอก
ก็ใช่ไงบอกว่าทรงไหนก็ไม่รู้นะเพราะว่า
อืม
ถ้าบอกว่าแจ็คสันปั๊บพี่ตั้มเขาจะโอเค
อืม
ก็คือทรงอะไรก็ได้ที่มีคำว่าแจ็คสัน
อืม ก่อนดูละครคืนนี้ขอไปเจอที่สวนลุมก่อนเออ รีบกลับด้วยนะครับ หิวข้าวครับทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับ
ไหนบอกว่าจะโทรสั่งอ่ะให้ฉันสั่งให้ไหม
สั่งอะไรเนี่ย
เธอจะกินอะไร
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง มีไหม
มันไม่ใช่เช้านะ แต่มันก็คงมีแหละ อะไร
ทั้งหน้าเลย
เป็นความรักเหรอ
อืม
คุณกระสะกับตัวจริงก็คือคนละเรื่อง
ทำไมวะ ทำไมว่างั้นนะคุณ สวยไปเปล่าคะ ชอบยูโรมากเลยค่ะ ขอบคุณครับ โบติดผม เอฟโบติดผมได้ไหมน่ารักเกิน
ได้เลยค่ะ โอนเงินมาได้เลยนะ
อืม พร้อมเพย์ปะ
ที่เลขที่บัญชี
พร้อมเพย์มาเลย
ซื้อให้จริงนะ
<laughs> เออ I am Myanmar
อุ้ย
หลงรัก รอบที่ร้านเลยค่ะ ขอบคุณครับ
อ๋อฉันก็ว่าทำไมมันถึงเขาถึงบอกเธอว่าสวยจังสวยจัง
อืม
ฉันเพิ่งเห็นว่ามันเป็นฟิลเตอร์โหหน้าชมพูขนาดนี้โห กูว่า สวยมาก
มันเกิดมาเพื่อฟิลเตอร์ จะแต่งหน้าไม่แต่งหน้าจะหน้าสดไม่สดก็ต้องฟิลเตอร์
เธอ แต่ว่าเธอตัวจริงหล่ออยู่แล้วนะ
เฮ้ย
มันจะใช้ฟิลเตอร์ทำไม
ต้องใช้เพิ่มความสวย
เนี่ยเห็นไหมขนาดคนหล่ออยู่แล้วเขายังต้องใช้ฟิลเตอร์เลยนั่นนับภาษาอะไรครับ แล้วเขาจะอยู่ยังไงกันอ่ะคนอื่นอ่ะ
อืม บ้า งานอะไรพี่ยู งานของทททครับ เธอเที่ยวไทย เอ้ย ไม่ใช่
สรุปพี่เจ้าของงานที่เขาจ้างเราอยู่ในไลฟ์นะ ตอบผิดไปมั่วตัวเลยนะ
อืม
ไปทางนี้ก่อน เมื่อวานหรือว่าวันไหนนะฉันเห็นเธออยู่ที่วัดอะที่นั่งที่พี่เบนเล่นเอานี่กับบัวเมื่อวานเหรอ
เออ เมื่อวานวันพระ สวดมนต์อยู่ก็มาเล่นตลกกันเนี่ย เอาถาดตีหัวกัน สวยงาม
เดี๋ยวฉันจะไปแต่งงานพี่เบน
เมื่อไหร่
งานคนไหนวะลืม แล้วประเด็นมีหลายคนแต่ว่าฉันแต่งพี่เบนคนเดียวก็เลยบอกเธอช่วยว่าเดี๋ยวฉันจะแต่งพี่เบนสักสามชั่วโมง
อืม ชอบความพี่ยูโรมากเลยค่ะ ขอบคุณครับ แม่หนูชอบพี่ อ้าว พ่อลูกสอง น่ารักมาก ขอบคุณครับ ต้องมี energy ในการถ่ายทอดสด
จริงๆ
ไปเบาๆ พูดเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ถ่ายทอดสดมันมันยาวไปอะพูดว่าไลฟ์ไปเลยได้ไหม
ไลฟ์
โอเค
ต้องมี energy ในการไลฟ์
เออโอเค
เออ กระสะรักนะ ขอบคุณครับ คิ้วพี่ยูเหมือนคิ้วหนูเลยค่ะ จริงเหรอครับ สแลม ทำไมต้องสวยขนาดนี้ จำไว้นะครับมาดูก๊อปวิธีการแต่งหน้าของเขาได้นะครับ แต่งหน้าไปไหนคะ ไปงานครับงานกี่โมงครับน้องจะ ผมถึงงานห้าโมงห้าห้าโมงครึ่งครับ ยายหนูชอบพี่มากเลยค่ะ ยูสวยกว่าเราไปอีกคิ้วฟุ้งมากแม่ หลงไม่ไหว
วันนี้ตาสีน้ำเงิน
อืม เอา ขนาดหลับยังน่ารักเลยอะไร
แฟนคลับเธอฉีดยามอง มองหมด
ฉีดยา
ฉีดยาก็คือเจ็บแขนยิ่งกว่าวัคซีนที่ฉีดเข้าไปในร่างกาย
อืม
ก็คือ
ผายลมยังหอม
แฟนคลับเธอ วันนี้เธอแต่งตัวเรียบร้อยนะ
อืม
วันนี้เธอแต่งตัวเรียบร้อยใช่ไหมมันแปลกๆแล้วเสื้อคลุมอยู่ไหน
รถ
อ๋อเอามาแล้วใช่ไหม
อืม
อุ้ย วันนี้รับผิดชอบอยู่
ดูแลตัวเองครับ พี่ตั้มดูอยู่หรือเปล่าครับ
งานมันร้อนไหมเนี่ย ไม่ใช่ไปถึงเหงื่อแตกอ่ะชินโชซับไปนะกูไม่รู้นะ อยู่ในสวนเหรอ
อืมใช่
แล้วไปใส่สูทตัวใหญ่อยู่ในสวนไปเลยกูลืมไป ก็คือพัง
พรุ่งนี้ไลฟ์กับพิ้งค์พลอยก่อนละครจบที่ยูโรหนูชอบพี่มากเลยค่ะขอบคุณครับคุณปลาสองแปดห้าสี่สาม สวยมากเลยค่ะสวยมากเลยค่ะ ไม่มีใครชมว่าหล่อเลยคุณต้อง วันนี้รอดูละครอยู่บ้านนะคุณยูหลงอยู่มากเลยพรุ่งนี้ละครจบแล้วคิดถึงคุณกษามากๆแน่เลย มีเข็มซ่อนปลายนะครับแล้วก็ไทยบ้านคึกคักมนรักอบตให้รอชมนะครับ อืมโชยเออ เผาที่ดัดขนตาเพื่อให้มันร้อนนะครับจำแล้วเอาไปใช้ได้นะฮะ ขนตามันจะมีความอ่อนขึ้นใช่ไหมเมื่อมันโดนความร้อน
ก็เหมือนผมเราอะถูกไหม ใช้ที่ม้วนผมที่ม้วนผมยังต้องร้อนอะ
อืม
สวยมาก
สะดุ้งปะคะสะดุ้งมากแม่
หนูสวยไหมคะถามดิ หนูสวยไหมคะ
หนูสวยไหมคะ สามีแห่งชาติแต่ฉันไม่ถาม ฉันไม่ถามเขาว่าสวยไหม โบสวยมากชอบคิ้วว่า
ฉันไม่ปัด shimmer ให้เธอดีกว่าเดี๋ยวเธอหน้าเงาเกิน
ชอบยูโรยูโรน่ารักวัยรุ่นไลฟ์สดจะหยิบจะก้านได้ อยู่กับคนนี้เยอะครับ
สอนไปเยอะ โอ๊ะ ขยับเห็นว่าเลอะเลย
ไม่ได้ขยับเลย คนก็มาดูผมแต่งหน้าเนาะ วันนี้วันเสาร์ด้วยแหละไม่ได้เรียนหนังสือกันใช่ไหม
รถไม่ติดด้วย วันนี้ไปก็รถไม่ติด
แต่ผมมานี่แอบแอบแอบอยู่นิดนึงนะ
มันจากตรงไหน
ก็มามาเส้นรัชดา
รัชดาอ๋อ
รัชดาอืม ไม่ติดตรงสุทธิสารข้าม ใจละลายไปเลยจ้ายอมโบบนหัวสวยไปไหม
แล้วเธอไม่ลงอุโมงค์เหรอ
ก็ลงอุโมงค์ลงอุโมงค์เสร็จ
แล้วก็ขึ้นสะพาน
เราต้องชิดซ้ายชิดซ้ายเพื่อเลี้ยวขวาใช่ไหม
อ๋อไม่ต้องจริงๆเธอข้ามแยกไปเลย
เออ
แล้วเธอก็ไปยูเทิร์น
ถ้าข้ามไปเลยเอาเหรอ
แล้วก็เข้ารัชดาสามสอง
นี่นี่ก็ชิดซ้ายแล้วก็เราเลี้ยวขวาเพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายซอยแรก
อ๋อแต่มาซอยนั้น
อืม อืม
มันก็ติดตรงนั้นสิ
อืม เอฟโบค่ะพี่ยูโร คืนนี้เจอกันค่ะ เป็นราย หัว ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ง่าย
เธอพูดว่าหิวมาสี่รอบแล้วเธอสั่งสิอ่ะเดี๋ยวเอาลืมไปไลฟ์อยู่
ๆใช่เราถ่ายทอดสดอยู่เราสั่งไม่ได้
โอเค เดี๋ยวฉันกดให้เดี๋ยวตอนทำผมแบบนึง ทุกคนส่ง food support มาหน่อยครับตอนนี้
โอ้โห หมูปิ้งครับ
คุณยูโรหิว โอ้โหคนดูทั้งสี่ห้าพัน
อืม
นั่งแต่งหน้าเฉยๆคนก็ดูเนาะ คนมันจะดังอะเนาะ
เออไม่ได้
ว่าไม่ได้หรอก เธอใส่แมสหรือ face shield
แมสน่าจะแมสแมส
ต้องแมสอะ
อืมแมสดีคนเยอะ
คนเยอะอะมันต้องแมส งั้นเราไม่ทาปากไหม
อืม
ไม่มีการเผื่อเปิดออกมาถ่ายรูปเนาะทาหน่อยดีกว่า
ปัตเตอร์เลียนลงเชิญวิ่งเพื่อนมาหน้า น่ารักเลียพี่ยูโร เนี่ยจะโดนลิขสิทธิ์นะเนี่ย เพลงเข้า
ไม่โดนหรอก
ไม่ ไม่โดนลิขสิทธิ์แต่ว่าโดนโดนตัดไลฟ์เคยละ อยู่ไลฟ์ไลฟ์เด้งเลย ไลฟ์บิน
อุ๊ย คนละสี
น่ารักมากค่ะปังมากค่ะแม่คืนนี้ต้องเตรียมยาพาราอีกไหมคะ ผมว่าน่าจะเป็นโกเฟนเลยอะครับ
ทางขวามือทางขวาทางซ้ายก็คือ
เธอมาเวคุณแม่ละสละสวย
เขาแกล้งทำให้ตายใจครับ
อืม น่ารักที่สุด
เธอต้องเอาปากสีชมพูนม
ไม่เห็นหรอกเพราะว่าฟิลเตอร์มันมี
แบตเตอรี่ก็ต่ำ
<laughs> ไลฟ์จนแบตหมด
หิวก็หิวข้าวโอ้ตาย ทุกอย่างไปหมดเลยเนาะ
เตรียมยางรัดผมไปเลย ใช่ครับ
ยิ้ม ยิ้ม
ปังมากค่ะ คิ้วหนาไปไหน
มีคนคิ้วคิ้ว แต่เขาหาว่าเขียนคิ้วหนานะปัดให้เขาดูดิ ว่าคิ้วจริง
ชีวิตจริงครับผม หวานหลายคนอะไรน่ารัก ขอบคุณครับ สวยเนาะ ขอบคุณครับ
เอาคิ้วมาใกล้ๆเลยโชว์ให้เขาดูว่านี่มันคิ้วเรานะ แต่เขาหาว่าเธอเขียนคิ้วเข้ม เอ้ยเขาต้องด่ากูสิ บ่ได้เขียนเด้อสู่สาว
เออ คนบ้านไหนนี่ คนบ้านไหนนี่
ฉันดู TikTok อ่ะแล้วมันมีแบบที่เขาเล่นเนี่ยแล้วเขาก็จะเรียกสาวก็ตลกมากเลยเอออ่ะก็คือเรียกเพื่อนว่าสาวเรียกใครก็แล้วแต่สาวหมดสาวสาว
สาว
ฉันชอบมากเลย ฉันอยากติดจากเพชรให้เธอ
ฉันอยากได้
มันต้องมีสักงานเนาะสักแมตช์
ก็เคยติดจากเพชรปะที่ไป
ฉันไม่เคยติดให้เธอ
เคย งาน charity คอนเสิร์ตของช่องเจ็ดไง
อ๋อ อ๋อโอ้โห
คอนเสิร์ตตอนนั้นอ่ะ
ติดนิดเดียวเอง
อืม
เออแต่งเป็นไอดอลไงเธอต้องโดนติดกับเพชร
ทุกคนให้ผมติดกากเพชรตรงไหนตรงไหนตรงไหน ติดต้องติดตรงไหน
ที่มันใจ
โอ้ยเอาดีๆ
ก็ติดตาไง
เอาครับให้ผมติดกากเพชรที่ตามครับ กดหนึ่งครับ ไม่ให้ติดกดสอง
ไม่ใช่วันนี้ค่ะ
อ่ะไม่ใช่วันนี้หรอวันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
วันนี้งาน charity เนาะ
อืม
งานอะไรนะงานสวนลุมอ่ะ
งานส่วนงานชวน
มึงจะเอาตาเพชรไปอยู่ในสวนลุมเหรอ เธอกินอะไร
หมูปิ้งก็ได้ครับหมูปิ้ง มีไหมมีแหละ กดหนึ่งเอ้ามีคนให้ติดกากเพชร กินอะไรได้ยังยังครับ สวยมาก ต้องทำมุมกล้องให้สูงขึ้น
หมูปิ้งเหรอ
อืม สองไม่ให้ติดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
ร้านอะไรก็ได้แล้วกันเนาะ
ได้ครับ หนึ่ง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  ติดกับเพชรสวยๆเลยนะครับคุณผู้ชม
กี่ไม้พอ
สี่สี่แล้วเขาดูนะ
ตัดกดอ่ะ
กินด้วยกันไหม
ไม่กิน แต่อิ่มแล้ว
สั่งอาหาร
อุ้ยแล้วหัวเปียกแท้
ข้าวเหนียว เอาทำไมอันนี้เป็นแอป โรบินฮูดใช่ปะ
เรือเป็นฮูดไง
โอ้มีอาหารเซตด้วย ลอง คืออะไรอ่ะอันนี้ไม่เป็นไม้เหรอเนี่ย นานไหมเนี่ย
โอ้เธอออกจากนี้สี่โมงก็ทันนะ
อืม นี่แล้วกัน แล้วก็อันนี้ชิ้นหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะเอาอันนี้ออกเธอไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
เอานี้ออก
ทำไมอ่ะ
มันอยู่ในเซตแล้วโอเค โอเคครับ เรียบร้อยนะครับสั่งเผื่อด้วย โอ้ยรอขอบคุณครับเอาทรงอะไรครับคุณผู้ชมทั้งหลาย
นึกว่าออก ทำไปก่อนเดี๋ยวรู้เอง
โพสท่า สาวสิลูก ผมเป็นผู้ชายนะครับ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่า ผมเป็นผู้ชายครับ นาทีนี้ไม่มีทรงกระสะหล่อ อี ยืน โอ้ I'm sorry I'm understand too I'm I'm not understand กระสะหล่อไม่ไหวขอบคุณครับทรงคุณกระสะค่ะ
ทรงไหนวะคุณกษัตริย์ ทรงแหวกเฉยๆไม่ใช่หรอ
ทำให้หลงเก่งจัง ทรงแจ็คสัน
กินน้ำโต๊ะหรือเปล่า
ชอบทุกทรง เราชมสามีเชื่อชั่วคืนคืนนี้ครับผมกระสะหล่ออยากเจอน้องยูโรตัวจริงค่ะ